ที่คณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายค่ะ ได้พร้อมใจการทอดกฐินในโครงการกฐินสามัคคี ทั่วไทย ห้าพัน วัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดเกตคีรีค่ะ ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ณ วัดเกตคีรี ตำบลกลางแดด อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ คณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่ ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้คณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกาย ก็ได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด ซึ่งบรรยากาศงานบุญนะคะ ก็เต็มไปด้วยความเบิกบานแจ่มใสค่ะ เห็นได้จากภาพของคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่ ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติค่ะ ที่ได้พร้อมใจกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สำหรับประเพณีการทอดกฐิน ถือเป็นประเพณีทางพุทธศาสนาที่ดีงามค่ะ เพราะก่อให้เกิดความสามัคคีขึ้นในหมู่พุทธบริษัท ด้วยว่าพุทธศาสนิกชนจะได้มาร่วมแรงร่วมใจ สร้างบุญสร้างกุศล และร่วมกันบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม รักษาศาสนวัตถุและศาสนสถานให้รุ่งเรืองงดงาม ซึ่งนับว่าเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวนานค่ะ ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ที่ได้ไปร่วมทอดกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด ณ วัดเกตคีรีที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญค่ะ สาธุ